ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะทางภาคตะวันออก เป็นเกาะที่อยู่ห่างจากชายฝั่งเมืองพัทยาเพียง 7 กิโลเมตร มีธรรมชาติและชายหาดที่สวยงาม ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เกาะนี้ก็ยังเดินทางสะดวก โดยการนั่งเรือสปีดโบ๊ทนี้ใช้เวลาเพียง 15 นาที แล้วก็ 45 นาทีสำหรับนั่งเรือเฟอร์รี่ เพราะเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ชายฝั่ง และก็เดินทางสะดวกจึงมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพักผ่อน ตลอดทั้งปีทั้งวันหยุดและวันธรรมดา เกาะที่เราจะไปวันนี้ก็คือเกาะล้านนะคะทุกคนตั้งอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แหลมบาลีฮายนะคะ เราก็จะข้ามไปเที่ยวเกาะล้านวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังจะไปขึ้นเรือ วันนี้เราจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทไป ค่าเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ก็ไปกลับคนละ 350โอ้เรือสปีดโบ๊ทเยอะจังเลยท่าเรือแหลมบาลีฮายเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ อันนี้ก็คือวันอังคารนะคะ แบบนักท่องเที่ยวแบบโอ้เต็มเลย <laughs> เรือมาละไป เราไปขึ้นเรือกันไปเกาะล้านกันทุกคน
Okay. Oh, you have the camera.
Okay, yes. ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือเกาะล้านแล้วนะคะ ทุกคนอย่างสะบักสะบอม <laughs> โอ้อย่างมัน คลื่นแรงนะคะ แบบเรือสปีดโบ๊ทแบบโอ้โหจนนี้บอกว่าห้ามขับเร็วนะคะ ทุกคน <laughs> วันนี้สมาชิกของเรานะคะ นี่สาวโคราชสวีเดนนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่แอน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 โจ
แอนโจ วิลเลียม
วิลเลียมนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ อากาศวันนี้คือแบบร้อนแรงร้อนแรง แดดจัดมาก จริงๆจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้ครึ้มๆนะคะ ฝนตก ใช้เวลานั่งเรือนะคะ15 นาที ก็แบบถ้าเรานั่งเรือใหญ่ก็จะนานนิดหนึ่งนะคะ แต่สปีดโบ๊ทก็เร็ว <laughs> เร็วแรง
วิลเลียม sitta วิลเลียม sitta lite
เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวหาดตายายก่อนนะคะ นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไป
Ja, วิลเลียม first ลูก
ร้อนไหม อันนี้เราไปคนละคันเลยเหรอ
ไปเราสองคน
ไปด้วยกันเออ เอาขึ้นก่อน
สวัสดีเมืองไทยค่ะ
เลย อยู่ที่หาดตายายแล้วค่ะ อากาศร้อนมาก ตอนนั่งสปีดโบ๊ทมานะคะ เห็นน้องหมาแบบน้องหมาสู้มากเลยอยู่ในเรือนะเรือสปีดโบ๊ทไม่ร้องเลย เรานี่โอยลุ้นตลอดทาง โอ้ยสวยอะทะเลแบบน้ำใสมากเลย มีน้องหมามาต้อนรับด้วย ที่หาดตายายเนี่ยก็จะเป็นแบบหาดเล็กๆนะคะ ก็เงียบสงบ ถ้าใครชอบแบบบรรยากาศเงียบๆคนไม่เยอะนะคะ ก็แนะนำหาดนี้เลย ที่ชายหาดนะคะเขาก็จะมีร้านอาหารให้เรานั่งทานอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ที่นี่ดีแบบเงียบสงบคนไม่เยอะ แล้วก็จะนั่งเล่นที่หาดตายายสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะไปหาดเทียนจะไปให้อาหารเป็ดนะคะ ก็ถามที่ท่าเรือนะคะ พี่เขาบอกว่ามันจะมีรอบเที่ยง แล้วก็รอบบ่าย 2แล้วก็5 โมงนะคะสำหรับให้อาหารเป็ดนะคะ อันนี้ก็อยู่ชายหาดไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ <laughs> แต่หาดตายายนี่แบบน้องหมาเยอะนะคะ มีหลายตัวเลย นี่ ไม่รู้ว่าเป็นน้องหมาจรหรือเปล่านะ โอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะไปหาดเทียนต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มแบบคนมาเยอะแล้วอะก็เดี๋ยวย้ายหาดกัน ค่าวินมอไซค์ไปแต่ละหาดนะคะ เขาเก็บคนละ50 บาท แต่เด็กนี่นะเมื่อกี้นี้ที่มาเนาะเขาเก็บ50แต่เราก็เลยบอกว่าเอ้ยเด็กอ่ะขอได้ปะเก็บ30นะคะทุกคน4คนก็180 ตอนนี้ก็ถึงที่หาดเทียนละ ช่วงนี้ก็น้ำทะเลลงอ่ะทุกคน หาดกว้าง หาดใหญ่มากเลย นักท่องเที่ยวก็กำลังเริ่มมานะคะ ก็ประมาณอีก30นาทีก็จะให้ อีก30นาทีก็จะถึงเวลาให้อาหารเป็ดละ ร้อนนะทุกคน <laughs> แดดไม่ออกนะ แต่ว่ามันร้อน <laughs> โอ้ยน้องหมา <laughs> ไปทุกหาดนี่คือมีน้องหมามาคอยต้อนรับตลอดเลย <laughs> แล้วเราก็จะนอนพักสักหน่อยก่อน เดี๋ยวสักประมาณใกล้ๆบ่ายสองเราจะเดินไปถ่ายรูปกับต้นไม้เกาหลีแล้วก็ไปให้อาหารเป็ด ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะปล่อยลงมาหรือเปล่าก็ถามหลายคนบางคนก็พูดไม่เหมือนกันบางคนเขาก็บอกว่า บางทีปล่อยมาแต่แบบ เป็ดเขาไม่ลงน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายๆนี้น้ำทะเลมันจะลง เขาบอกว่าแนะนำจริงๆก็เป็นช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประมาณกี่โมง แต่บางคนก็บอกว่า7 โมงเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงที่เขาปล่อยเป็ดลงมานะคะ หาดเทียนนี่แบบต้นไม้แบบสวยๆค่ะ อันนี้เขาเรียกต้นไม้เกาหลีนะคะ ต้นไม้แบบสวยมาก ชายหาดแบบบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่นี่ก็จะแบบไม่มีต้นมะพร้าวนะคะ <laughs> ต้นไม้เกาหลีนะคะ ที่เราเห็นที่หาดเทียน จริงๆก็คือต้นเทียนทะเลนะคะ เป็นไม้หายาก เขาก็จะนิยมเอาไปทำเป็นบอนไซแล้วก็มีการซื้อขายในราคามหาโหดแพงไปจนถึงราคาหลักล้านเลยนะคะ ก็ส่งผลให้มีการ ลักลอบนะคะ ขุดกันเป็นล่ำเป็นสันจนล่าสุดนะคะ ก็มีการประกาศโทษนะคะ หากลักลอบขุดก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ เนื่องจากความสวยงามนะคะ ของกิ่งก้านแล้วก็ใบนะคะ ก็เลยเป็นที่นิยมนะคะ ของคนที่เล่นบอนไซเนาะ ต้องการที่แบบอยากได้ต้นเทียนทะเลไปปลูกนะคะ ตรงที่เขาปล่อยเป็ดออกมาให้อาหารก็จะเป็นทุ่นอันที่3ตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะมี เป็นต้นไม้เกาหลีที่เขาถ่ายรูปกันเนาะ ก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ วันนี้คนเยอะนะคะ ขนาดวันธรรมดาเดี๋ยวคนเต็มเลย ต้นไม้เกาหลีที่เขามาถ่ายรูปนะคะ น่าจะเป็นต้นนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> เจอแล้ว นี่นะคะ พุ่มเขาสวยๆ เอ๊ะ น่าจะต้นนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> มาง่วงนอนเนาะ เย็นจังเลย
ต้นไม้ต้นนี้แบบผีเสื้อมาตอมแบบเยอะๆทุกคนคงจะหอมแบบกลิ่นดอกมันนะ มันก็จะเป็นดอกเล็กๆนี่นะคะ แต่ต้นมันสวยนะ เหมือนแบบไม้ดัดเหมือนบอนไซเลยนะคะ ต้นเขาก็จะเป็นดัดๆแล้วก็จะข้างบนเป็นพุ่มๆอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาให้อาหารน้องห่านนะคะ ไม่ใช่เป็ดนะคะ เป็นห่านขาวเนาะ วันนี้ช่วงบ่ายๆเราคิดว่า โอเค ดูเขาให้อาหารน้องห่านก็พอแล้วค่ะ ถ้ามาเช้าๆก็คงแบบ น้องห่านน่าจะลงน้ำทะเลนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ข้างบนเขาไม่ลงน้ำทะเล อันนี้ก็แบบมีคนต่อคิวนะคะ รอให้อาหารน้องห่านอยู่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือหน้าบ้านนะคะ ก็เตรียมจะนั่งสปีดโบ๊ทกลับไปฝั่งพัทยานะคะ ทีมนี้ลัคกี้เจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย